ก็เป็นแนวคิดการพัฒนาเมืองรูปแบบหนึ่งนะคะโดยการใช้ระบบคมนาคมขนส่ง TOD นะคะหรือว่าชื่อเต็มๆนะคะ Transit Oriented Development นะก็เป็นแนวคิดการพัฒนาเมืองรูปแบบหนึ่งนะคะโดยการใช้ระบบคมนาคมขนส่งเป็นตัวชี้นำการพัฒนาพื้นที่เมืองโดยรอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจะใช้กับการ พัฒนาระบบขนส่งทางรางนะคะในการชี้นำโดยการวางแผนนะโครงข่ายระบบขนส่งทางรางตำแหน่งสถานี และควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีนะพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ชุมชนที่ตัวโครงข่ายเนี่ยไปถึงก็ควรที่จะมีการดีไซน์เมือง ในรัศมีนะคะโดยทั่วไปก็คือคิดถึงประมาณรัศมีเดินถึงนะคะก็คือประมาณ 500 เมตร หรือ 800 เมตร รอบสถานี ก็จะมีการวางผังการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะอย่างผสมผสานหรือว่า mixed use นะคะในระดับที่มีความหนาแน่นค่อนข้างสูง จะต้องมีความกระชับมีความดึงประชากรให้มันมีปริมาณที่มากพอเพื่อให้ระบบคมนาคมขนส่งเนี่ยอยู่ได้ มีการจัดองค์ประกอบนะคะของ TOD ก็คือมี high density มีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสานและหนาแน่นมากนะคะแล้วก็มี facility ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภค สาธารณูปการ recreation area แล้วก็พื้นที่สีเขียว เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมต่างๆนะการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมโยงด้วยระบบ feeder ระบบขนส่งขนาดรองนะฮะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งเสริม ทางเท้าทางสัญจร หรือว่าทางจักรยาน หรือที่เราเรียกว่าการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์นะคะจะต้องมีครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณพื้นที่พัฒนา TOD ที่ว่าค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเมื่อมีระบบรางไปเมื่อมีสถานีที่ไหนเนี่ยเมืองก็จะตามไปเกิดความหนาแน่นบริเวณสถานี เป็นลักษณะที่เรียกว่า TAD นะคือเป็นการพัฒนาเมืองบริเวณสถานีเท่านั้น แต่ว่าพอไปดูเนี่ยแตกต่างกันกับ TOD ยังไงก็คือเราก็จะพบว่ามันมีแต่ความหนาแน่นค่อนข้างสูง มี High Density มีการใช้ประโยชน์ที่ดินเชิงพาณิชย์ แต่ว่าจะขาดในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก recreation area พื้นที่สีเขียว หรือว่า ไม่มีระบบเชื่อมต่อการเดินทาง แล้วคนก็ยังใช้รถยนต์เข้ามาในพื้นที่อยู่ดี แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าถ้าไม่มีการวางแผนนะคะ ไม่มีการวางผังการพัฒนาตามแนวคิด TOD เราจะได้แต่เมืองที่มีความหนาแน่นมาก แต่ว่าสัดส่วนการใช้ประโยชน์ที่ดินที่เหมาะสมตาม definition คำว่าเมืองน่าอยู่ หรือว่าป้องกันปัญหามลพิษ ปัญหา PM 2.5 ที่รุนแรงขึ้นทุกวันนะคะคนยังใช้รถยนต์เหล่านี้ก็จะแก้ไม่ได้